อันนี้จะมีแบบเล่นแบบใครจะเช่าฟอร์มูล่าม้งนะคะ มีวิธีเล่นบอกด้วย แล้วก็ให้เช่าคันละ50นะ มัดจำ50นี่ เป็นกิจกรรมที่ไม่น่าพลาดนะ น่าสนุกมากเลย มุมถ่ายรูปสวยๆ ดอกไม้บานเต็มที่เลยนะ วันที่ 21 ธันวา สวัสดีเพื่อนๆช่องเที่ยวแบบป่านะคะ วันนี้พากันมาเดินอยู่ที่ไร่ GB เขาค้อ ตอนนี้ก็ดอกไม้ก็บานแบบเริ่มเต็มที่แล้วนะ มีค่าเข้าบำรุงสถานที่แค่คนละ 20 บาท วิวสวยมาก แล้วก็ปีนี้แบบมีแบบดอกไม้แบบหลากหลายมากเลยนะ เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศทั่วๆให้ดู ข้างในก็จะมีแบบร้านกาแฟ มีแบบดอกต้นคริสต์มาสด้วย อันนี้มีดอกอะไรไม่รู้ คล้ายๆดอกชบานะ ตรงนี้ก็จะเห็น ภาพบรรยากาศทุ่งกังหันลม จะอยู่ ติดกับทุ่งกังหันลมเลยใกล้มาก มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศวันที่ 20 ธันวา นี่ก็จะเป็นปี 2022 นะคะ ปีล่าสุดเลยมาใหม่ ถ่ายวิวสวยๆ วันนี้คนน้อยนะ เท่าที่ดู สวัสดีเพื่อนๆจากเขาค้อนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่ GB ดูบรรยากาศดีมากนะคะ ไร่ GB ก็จะเป็นแบบสวนดอกไม้นะ ที่มีแบบ ติดกับนี่เลย เห็นไหมข้างหลังเป็นทุ่งกังหันลม แล้ววันนี้ก็คนน้อยนะ มาเดินดูแบบ ดอกไม้ก็แบบบานมากแล้วนะ บานเต็มที่แล้ว ภาพที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็จะเป็นวันที่ 21 ธันวานะคะเราจะถ่าย ภาพบรรยากาศให้ดู วันนี้เขาค้อแบบหนาวมากเลยนะ เอาเสื้อเอากันหนาวเอาอะไรมากันให้ดีด้วย เมื่อวานก็มานั่ง เมื่อวานมาแล้วแต่มาเย็นนะ ก็ไปกางเต็นท์มา ไปกางเต็นท์ไร่เจอชัยมานะ เมื่อวานแบบ สวยมาก บรรยากาศดี แล้วก็มีแบบ ดอกไม้ด้วย วันที่ไปก็แค่คนละ150นะ ลมแบบค่อนข้างแรงเลย ตรงนี้ก็มีแบบชิงช้าให้เล่นด้วย ตรงข้างล่างนี่ก็มีแบบ ร้านกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบที่นั่งอย่างเงี้ยนะ บรรยากาศแบบดีมาก ใน GB ไปสั่งกาแฟกันนะ จะขึ้นไปนั่งก็ต้องถอดรองเท้าด้วย อากาศวันนี้ก็น่าจะประมาณ10กว่าองศานะคะ แบบอากาศเย็นมากๆเลย อันนี้ก็สั่งแบบเครื่องดื่มแล้วก็มาแบบ นั่งตรงนี้ได้นะคะ นั่งแบบหย่อนขา ลมเย็นๆตรงนี้นะ มีแบบ ทางขึ้นไปตรงนี้ด้วย ก็มาตรงนี้ก็จะเห็นแบบทุ่ง ดอกไม้ข้างบนนะคะ ทุ่งใหญ่มาก แล้วก็เห็นแบบไร่กังหันลมแบบชัดเจน ข้างล่างก็จะเป็น คิงคอง ข้างล่างก็ตรงนู้นมีแบบ เป็นเต็นท์เป็น สวนดอกไม้ตรงข้างล่างนะคะ นี่เขาให้ มีที่เดินไปถ่ายรูปข้างล่างด้วย บรรยากาศแบบเย็นสบายมาก ภูเขาแบบ เยอะมาก นี่ก็จะลมแรงหน่อยนะคะ เข้ามาชมวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ใครที่จะเอารถมานี่ก็จะมีค่าแบบจอดรถ บริการจอดรถนี่จะ30 บาทนะคะ แล้วก็มีพวกแบบขายของฝากแบบของ มีของกินของฝากสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะ พวกร้านของนั่งกินแบบ ข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ก็มีหลายร้าน มีก๋วยเตี๋ยวไก่เมื่อกี้เข้าไปก๋วยเตี๋ยวไก่ข้างในก็อร่อยดีนะ เดินจะมีแบบ ขายสตรอเบอรี่ขายอะไร แล้วก็มี รถท่องเที่ยวขึ้นคนละ60 บาท รถท่องเที่ยวก็จะขึ้นตรงนี้ นี่อันนี้ก็ รถ เที่ยวทุ่งกังหันลมจอดหลายจุดนะ ก็มีจุดที่ฟรีจุดที่ เสียเงินก็มี จอด5จุดคนละ60 บาท จะมีพวกร้านของฝากนี่เยอะมาก ใครมาเที่ยวก็แบบหาซื้อได้เลย มีแบบ จุดให้ถ่ายรูปร้านกาแฟ ข้างในก็จะมี ทุ่งดอกไม้ กังหันลมอันจริงนี่แบบใหญ่มากนะ เดินตรงไปทางนู้นก็มีทุ่งดอกไม้ตรงนู้น